เรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนิติศักดิ์ ธรรมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดพัทลุง พรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้กับผมจะมาหาเรื่อง หารือกรณีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาตลอดถึงผู้ใช้ถนนสาย 4018 ควนขนุนปากประจะช่วงกิโลเมตรที่ 28 ถึง 33 ระหว่างมหาลัยวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงถึงตลาดเมืองใหม่ป่าพยอม เนื่องจากถนนเส้นทางดังกล่าวมีนิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนที่จะใช้สัญจรเป็นจำนวนมากถนนเส้นนี้ใช้ร่วมกันหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษามหาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงมีจำนวนนิสิตนักศึกษาประมาณ 3,000 กว่าคนครับท่านประธาน และมีพี่น้องประชาชนตำบลชะมวงตำบลเกาะเต่าที่ใช้การสัญจรมาซื้อของอุปโภคบริโภค ในตลาดเมืองใหม่ป่าพยอมสำหรับตำบลบ้านพร้าวหมู่ที่ 1 2 3 8 และหมู่ที่ 9 มีจำนวนประชากร 8,000 กว่าคนและตำบลใกล้เคียงที่ใช้การสัญจรถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้นะครับท่านประธาน ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีสมัย 2539 นะครับเป็นถนนที่ก่อสร้างคู่มากับมหาลัยมอทักษิณของจังหวัดพัทลุงปัจจุบันนะครับถนนเส้นนี้นะครับมีความกว้างแค่ 6 เมตรนะครับเลยทำให้ประชากรนะครับของประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับมีความลำบากในการขัด ต่อ รถนะครับจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับและจะทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับและเด็กนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในพื้นที่นะครับเกิดอุบัติเหตุผมว่าเราต้องมีความเป็นห่วงต่อประชาชนต่อ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในพื้นที่นะครับเลยผมอยากขอหารือท่านประธานนะครับว่าจะ ไปยังกรมทางหลวงนะครับว่าจะขอขยายถนนเส้นนี้นะครับให้มีความกว้างนะครับ12 เมตรพร้อมกับไฟฟ้านะครับเพื่อ ระยะเวลากลางคืนนะครับถนนสองข้างทางมันจะมืดนะครับเลยทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับแก่นักศึกษานะครับวันนี้ก็ขอเรียนท่านประธานนะครับขอให้เร่งดำเนินการ ถนนเส้นนี้นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนชาวพาปยอม และในส่วนของมอทักษิณพัทลุงขอบคุณครับ